น้อยคนจะรู้ เก้า ข้อจะได้จากการสวดมนต์ ใครที่ชอบสวดมนต์ก่อนนอน บุญส่งทันทีในชาตินี้ น้อมกราบคติธรรมคำสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ sasomboon_channel ด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ การสวดมนต์หรือสวดพระปริตรเป็นประจำ ย่อมส่งผลดีหลายประการ เมื่อเราได้สวดมนต์อยู่ทุกวัน ย่อมเกิดประโยชน์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้ความเป็นสิริมงคล บางครั้งเราสวดเอง บางครั้งเป็นผู้ฟัง จุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดมงคลแก่ชีวิตของเรา เช่น บทสวดมงคลสูตร จะทำให้เราเข้าใจเรื่องมงคลในพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามหลักการดำเนินชีวิต จนประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นแหละคือมงคลแห่งชีวิตของเรา ธรรมะจะเป็นที่พึ่งของเราได้ก็ต่อเมื่อ เรานำมาใช้ ถ้าไม่นำมาใช้หรือไม่ปฏิบัติตามธรรมะก็ไม่เกิดผล มนุษย์ทุกคนต้องการที่พึ่ง แต่ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ส่วนที่พึ่งอื่นไม่สามารถช่วยเราได้ทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราน้อมศีรษะก้มลงกราบต่อหน้าพระพุทธรูปนั้น ให้ทำความรู้สึกว่าเรานั่งอยู่ต่อหน้าของพระพุทธเจ้า ขณะเดียวกันความคิดฟุ้งซ่านวิตกกังวล จะสงบระงับลงไป ความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดในตอนนั้นเอง สอง ได้รักษาตนจากโรคภัย เช่น บทภุชงค์มีประวัติในการรักษาคนป่วย เช่นรักษาความเครียด ทำให้เราเกิดความสบายใจ เมื่อใจเราเป็นกุศล เพียงแค่สวดมนต์ก็จะเกิดผลมหาศาล หากเราทำดีมากพอ ความดีก็จะตอบสนองเราเอง โดยไม่มีเงื่อนไข การสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ในชีวิตประจำวัน อย่ารอให้มีทุกข์แล้วค่อยปฏิบัติธรรม หรืออย่ารอให้เจ็บป่วยแล้วจึงนิมนต์พระมาสวดภุชงค์ให้ฟังเพื่อหายป่วย เพราะอาจจะเป็นการฟังครั้งสุดท้ายของเรา ทั้งที่รู้สึกดีและเสียดาย เพราะถ้าไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้มากเพียงพอ การสั่งสมกุศลไว้ก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆต่างๆไปได้ สาม ได้ปลอดภัยจากศัตรู การสวดมนต์มีอานิสงส์ช่วยป้องกันภัยอันตรายได้ เพราะอำนาจการสวดมนต์ภาวนาของท่าน คืออานิสงส์แห่งการสวดมนต์ที่ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย สี่ ได้ผ่อนคลายความตึงเครียด ผู้ที่จำบทสวดมนต์ได้นั้น นอกจากจะมีความจำดีแล้ว ยังแสดงว่ามีการบริหารหน่วยความจำในสมองได้อย่างเป็นระบบ เมื่อเกิดความเครียดหรือความกังวล เราก็จะผ่อนคลายด้วยการสวดมนต์ เดินจงกรม บ้างหามุมสงบเพื่อนั่งสมาธิ จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น เมื่อเราคิดดี พูดดี ทำดี ในขณะนั้นย่อมเกิดผลดีต่อจิตโดยตรง ห้า ได้บำเพ็ญภาวนา เมื่อเราทำวัดทุกเช้าเย็นและสวดมนต์ทุกวัน เป็นการสวดยกย่องความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ เป็นการชำระจิตให้สงบไปในตัวได้ โดยสติสัมปชัญญะขณะสวด ใจก็อยู่กับบทสวดมนต์ เป็นวิถีทางใจให้สงบอีกแบบหนึ่ง เมื่อตั้งใจสวดอย่างมีสติและมีสมาธิ ย่อมเกิดบุญที่แท้จริง คือเป็นทาน ได้ธรรมทาน ได้อโหสิกรรม ให้อภัยคนอื่น เป็นศีล คือควบคุมกายวาจา ด้วยด้วยความเคารพต่อพระรัตนตรัย เป็นภาวนา คือสวดมนต์น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยไม่ให้หลงลืม ให้มีสติอยู่กับบทสวด เมื่อจิตใจอยู่กับบทสวดมนต์แบบต่อเนื่อง เมื่อนั้นย่อมเกิดปิติ เกิดความสุข หก ได้ศึกษาธรรมะ การสวดมนต์เป็นการศึกษาภาษาบาลีไปในตัว ธรรมะบางข้อ เราเข้าใจ เรารู้ได้จากบทสวดมนต์ เป็นการเจริญปัญญาบารมี การสวดมนต์เป็นประจำ จะรู้ความหมาย ย่อมจะทำให้เกิดแรงจูงใจในการศึกษาธรรมะมากขึ้น เพราะบางส่วนสวดได้แต่ไม่เข้าใจความหมาย พอรู้ว่าแปลอย่างนี้ ความหมายอย่างนี้ ยิ่งเกิดความสุขใจมากขึ้น มีกำลังใจในการสวดมนต์ เจ็ด ได้ลดละความชั่ว เป็นการทบทวนตักเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลา เป็นพระสงฆ์ก็จะได้เตือนตนว่าเราประพฤติตนสมควรแก่การกราบไหว้แล้วหรือยัง เหมาะสมแก่การรับสักการะจากชาวบ้านแล้วหรือยัง ชาวพุทธเองก็จะได้เตือนตนเองว่า เราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธดีหรือยัง เราได้สร้างที่พึ่งแล้วหรือยัง ถ้าเราแสวงหาแต่ที่พึ่งภายนอกแต่ไม่สร้างที่พึ่งภายใน สุดท้ายเราก็จะไม่มีอะไรในชีวิต เลยสอนให้เรารู้จักฝึกตนพัฒนาตนเอง เพราะความภาคเพียรพยายาม พระพุทธศาสนาสอนให้เราพึ่งตนเอง แสวงหาโชคด้วยตนเอง ไม่ต้องคอยวาสนาหรือโชคชะตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์ไม่ใช่การอ้อนวอนในสิ่งที่ปรารถนา แต่เป็นการสวดเพื่อความดี และอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อให้เรารู้ว่าหากได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสอน ย่อมได้ประสบสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ตั้งความปรารถนาไว้ เป็นความอัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์แห่งการสวดมนต์อย่างแท้จริง แปด ได้ส่งเสริมความสามัคคี การสวดมนต์เป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระสงฆ์ เป็นธรรมเนียมของชาวพุทธ เมื่อมีการสวดมนต์เป็นหมู่เป็นคณะ ยิ่งมีพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกันของชาวพุทธ ในการระลึกถึงพระพุทธเจ้า เมื่อได้สวดมนต์พร้อมเพรียงกัน เสียงสวดมนต์ย่อมมีพลัง คนที่ฟังก็อยากเข้ามาสวดด้วย เสียงที่สวดประสานกันย่อมเกิดความไพเราะจับใจ เกิดปิติและความสุข สามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำความสุขมาให้ เมื่อเราทำอะไรด้วยความพร้อมเพรียงกัน เมื่อนั้นย่อมมีแต่ความเจริญ ไม่มีความเสื่อม หากแต่ไม่มีความสามัคคีกันเมื่อใด ย่อมมีแต่ความแตกแยก ไม่มีความเจริญ ไม่มีความสุข เก้า ได้สร้างบารมีให้กับตนเอง การทำวัดสวดมนต์ ได้ส่งผลดีต่อหลายคน ที่กำลังกลุ้มใจหาทางออกไม่เจอ หรือกำลังทุกข์หนักเรื่องใดก็ตาม เมื่อจิตเราสงบเป็นกุศล ไม่คิดพยาบาทเบียดเบียนใคร คิดแต่สิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม สวดมนต์และภาวนาเป็นประจำ ย่อมเกิดเหตุมหัศจรรย์กับชีวิตได้ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ ใจเราก็จะถูกขัดเกลาจนใสสะอาดบริสุทธิ์ บุญที่เกิดกับตัวเรา ใจก็เป็นมงคล ตัวเราก็เป็นสิริมงคล วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติ ด้วยพลังของอกุศลจิต ก็จะถูกกำจัดไปด้วยพลังแห่งบุญ การสวดแม้จะใช้เวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่นาที แต่มีอานุภาพมากมาย ฉะนั้น ชาวพุทธทุกคนจึงควรทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็นทุกวัน จึงจะเกิดประโยชน์และอานิสงส์อย่างแท้จริง ต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน ไม่ใช่ทำแต่ในพรรษาหรือวันสำคัญเท่านั้น ทำให้รู้สึกว่าขาดทำวัดสวดมนต์ไม่ได้จนกลายเป็นกิจวัตร หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวที่นำเสนอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หากท่านผู้ฟังท่านใดชื่นชอบเรื่องราวที่นำเสนอ ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ sasomboon_channel ด้วยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน และสวัสดีค่ะ